สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีค่ำคืนนะครับของวันที่11นะครับธันวาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตรถนะครับที่อยู่หน้าร้านนะครับ มาไลฟ์สดนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับพี่ๆ FC ที่กำลังมองหารถไถมือสองนะครับไว้ใช้งานกันนะครับ วันนี้มีคูโบต้านะครับ มีคูโบต้ายันมานะครับยันมาเนี่ยจะสามารถผ่อนสามารถดาวน์ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก อิซากินิวฮอลแลนด์นะครับ มีตั้งแต่รุ่นเล็กๆนะครับ รุ่นเล็กๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น KRT นะครับที่ลูกค้าจองไว้ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ พอดีก็เอามาจอดหน้าร้านก่อนนะครับ ก็รอลูกค้าเข้ามาดูรถตัวนี้นะครับ ลูกค้าอยู่ ยังทำงานอยู่กรุงเทพอยู่นะครับส่วนรถเล็กๆก็จะมีนะครับ21 24 27มีครบหมดเลยนะครับ วันนี้แสงสว่างพร้อมมากเลยนะครับ แสงสว่างพร้อมมาก วันนี้นะครับยังไงฝากกดเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะครับ ใครสนใจรถไถรุ่นไหน อุปกรณ์ต่อพ่วงชิ้นไหนนะครับ ก็สามารถทักทายสอบถามณัฐมาได้เลยนะครับยินดีตอบครับยกเว้นนะครับน้องๆนะครับ น้องๆหนูๆนะครับ ที่ใครที่กำลังเข้ามาดูคลิปนะลูกนะ นะถ้าใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ บ้านเขียวนะครับ ID บ้านเขียวช่องทางการติดต่อนะครับ ผมขึ้นไว้ให้ด้านบนแล้วนะครับ ยังไงฝากกดปุ่มติดตามช่องไว้ให้ก่อนนะครับ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนนะครับ กดหนึ่งให้หน่อยนะครับ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนยังไงรบกวนกดหนึ่งให้ผมด้วยนะครับสวยๆเลยนะครับนี่34ก็มีนะครับ36สวยๆตัวนี้ยังอยู่วันนี้ติดจองไป1คันนะครับ4018 SP คันที่จอดตรงนี้นะครับไปแล้วนะครับ ตัวนี้ 4018 SP นะครับยังเหลืออีกหลายคันนะครับ40เนี่ยตระกูล 40 จะมีอยู่ทั้งหมด 5 คัน เพราะว่าเป็นรุ่นที่ นิยมใช้นะครับในตอนนี้เลยนะครับ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครัวเรือนและเหมาะสำหรับงานนานะครับสำหรับคูโบต้ายันมาเนี่ยคูโบต้าก็จะเป็นรถเจ้าตลาดนะครับ แต่ว่าเราไม่มีผ่อน นะครับมีโรตารี่ยันมา51 มือ2ไหมครับพี่เข้าไปดูในช่องต่อๆผมนะพี่ดีนะ ผมอัปเดตเพิ่งอัปเดตวันนี้เลยนะครับ พี่กดมุมด้านบนซ้ายมือพี่เข้าไปดูในช่องต่อๆผมได้เลยนะครับ 47 SP มีนะครับนี่ 50 นะครับ 50 DT นะครับ ตรงโซนนี้จะเป็น 50 DT นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น 50 DT เหมือนกัน แต่ว่าเก็บเป็น SP ตัวนี้สวยๆนะครับ เก็บเป็น SP สวยๆนะครับนี่ 50 DT แต่ว่า ปรับโฉมอัปเกรดเป็น 5228 นะครับ ยังอยู่เนี่ยสวยๆ 50 นี่ใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะฮะ ราคาเริ่มต้นก็ 399,000 นะครับ ส่วนแบบนี้ นะที่ผมลงคลิปไปล่าสุด ซื้อหางแถมรถตัวนี้ซื้อหางแถมรถ นะครับ หางรถคันนี้จะแพงหน่อยนะครับ หางรถคันนี้จะแพงหน่อยนะครับ หางรถคันนี้จะแพงหน่อยครับ เพราะว่าหางรถคันนี้ 469,000 ซื้อหางแถมรถ <laughs> 50 SP ครับนี่เลยสวยๆ47กี่บาทครับพี่47จะอยู่เริ่มต้นที่ 369,000 ครับ47จะเริ่มต้นที่ 369,000 นะครับอันนี้ 5018 SP ครับสวยๆเพิ่ง อาบน้ำเสร็จเนาะครับเพิ่งอาบน้ำเพิ่งเก็บงานเพิ่งปรับสภาพเสร็จมาดูสีแป๊บ นี่อันนี้จะเป็นสีแป๊บไฮดรอลิกสีเดิมๆเลยนะครับเลี่ยมๆเรามาเก็บสีคันล่างนิดหน่อยเมื่อวานอาจจะเห็นแผ่นหลังคาที่มันแตกด้านบนตรงนี้ผมก็เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อย นะครับ MU49 นะครับตรงนี้เลยนะครับ MU4902 นะครับราคาไม่สูงครับแต่ละคันนะครับราคาจับต้องได้หน้าร้านอาจจะจัดดูหรูนะครับแต่ราคาทุกคันสามารถจับต้องได้นะครับรถเกี่ยวมี1คันนะครับ DC 70G นะครับพรุ่งนี้วันเสาร์ก็ พรุ่งนี้วันอะไรนะลูกพรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหม พรุ่งนี้วันศุกร์ พรุ่งนี้วันศุกร์ยังไม่ถึงวันเสาร์นะครับมาดูรถแถวหลังนะครับนี่เดี๋ยวผม เวียนให้ดูก่อนนะครับนี่ MU 5702ตรงนี้ฮะราคาถูกๆนะครับจัดโปรอยู่เมื่อวานก็ยังให้โปรราคาเมื่อวานนะ 402,000นะครับด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับรถปี62นะครับใช้งาน6ปีนะตัวนี้นะครับใช้งาน6ปีรถสภาพสวยมากนี่ MU 49นี่ 403,000จัดโปรอยู่นะครับ50 SP 449,000นะครับนี่40นะครับ299พอวันนี้นะครับ36นะครับเริ่มต้นที่ 200,000 ก็มีนะครับนี่รถสวยๆหลายคันพวก M 5000พวกนี้ มีนะครับอ่ะเป็นนาทีลูกวันนี้จัดคันไหนก่อนมาเอาคันนี้สวยๆก่อนมานะครับ สวยๆเนี่ยหน้าออกตัวนี้นะครับหน้าออกหน้าไปนะครับ เนี่ยรถสวยๆอย่าปล่อยให้อยู่นานครับแบบนี้เลยนะครับ5018นะครับเป็นตัว DT เช็คร้อยเก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยววันนี้ให้พี่นาทีขับรถให้ชมนะครับอ่ะสวัสดี FC หน่อยลูก เนี่ยครับเพิ่งไปรดน้ำ พื้นดินมานะฮะเนี่ยช่วยคุณพ่อแบบเต็มที่มากเลยเลิกโรงเรียนมาเด็กเกษตร ดูครับออกปุ๊บโอ้โห เฉียดฉิวเฉียดฉิว ใครมาแล้วฝากกดเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะครับ นี่ครับ เฟืองท้ายนะครับบอกเลยว่าเฟืองท้ายเงียบมากๆตัวนี้นะครับเป็นรถปี62นะครับอ่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าคันนี้เก็บอะไรเก็บจุดไหนทำอะไรไปบ้างนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถปี62นะครับรุ่นนี้จะเป็น5018เป็นตัว DT นะครับไม่ใช่ SP พอดีเราเอาสติกเกอร์ SP มาติดให้นะครับเอาเกรดสีเก็บใหม่สวยๆแบบนี้เลยเรียบๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับ มีครับ36 DT มีพี่36 DT เริ่มต้นที่ 200,000 ถ้าไม่ได้ปรับสภาพถ้าสีเดิมตัวนี้ 259,000 แต่ว่าถ้าเช็คเก็บงานใหม่ก็ 269,000 ครับประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมรีวิวตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับคันนี้นะครับเช็คอะไรไปบ้างนะครับเป็นรุ่นนิยมใช้เลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวให้ฮอไปก่อนครับช่วงนี้กำลังเกิดสงครามให้ฮอไปก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ได้ยิน นะฮะตัวนี้ทำอะไรให้บ้างนะครับเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับเก็บงานใหม่ นะครับคำว่าเก็บงานคือรีวิวใหม่นะครับตัวไหนที่มันเป็นจุดเสื่อมสภาพนะครับคานหน้านะครับพวกนี้ ลูกหมากอย่างนี้ครับ ทีมช่างเราถอดเช็คให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ถอดเช็ค เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ คันนี้ 399,000 นะครับ ไม่มีหางนะครับ ไม่มีหางนะครับ ส่วนใครที่อยากได้หางพร้อมนะครับ ผมให้เป็นหางใหม่เลยเป็นหาง 6 อย่างนี้ นะครับ จบให้ผมที่ 420,000นะครับ จบให้ผมที่ 420,000 40 แลก 50 เท่าไหร่ครับ แลกได้พี่นะครับ หลังไมค์ได้เลยครับ ทักหลังไมค์ได้เลยนะครับ ทักหลังไมค์ได้เลย ทัก ID บ้านเขียวมาพี่แคปหน้าจอมาได้ก่อนเลยครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจตัวนี้ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แล้วก็ทักถามผมหลังไมค์นะครับ ผมมีโปรส่วนลดพิเศษให้สำหรับใครที่อยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ 399 ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ รถสวยๆครับ ตัวนี้เป็นตัว DT ปี 62 นะครับ 399,000 ครับอ่ะพี่นาทีลูกเข้าจอดลูกค้าขอ 36 มานะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง อย่าเพิ่งเลื่อนหนีไปไหนนะครับ ใครที่มีความสนใจได้แทรกเตอร์มือ2นะครับ พูดคุยกันครับ อยากให้น้องขับคันไหนให้ชมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นคลัตช์แห้งนะครับ เกียร์ shuttle นะครับ ระบบเกียร์จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ เครื่องยนต์จะเป็น 4 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel ครับ 50 แรงม้า นี่ เช็คใหม่ทั้งหมดแล้วครับ รีวิวใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ สวยๆ แบบพร้อมใช้แบบนี้เลย นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ฝากกดเคาะจอเข้าใจให้ด้วยนะครับ สัญญาณภาพบ้านแดงเป็นไงบ้างครับ บ้านแดงสัญญาณภาพชัดไหมเอ่ยนะครับ บ้านแดงสัญญาณภาพเป็นยังไงบ้าง นะครับ วันนี้มีรถสวยๆหลายรุ่นหลายคันนะครับ เปิดหัวกันมาหลายรุ่นหลายคันเลยนะครับ อยากดูรุ่นไหน อยากชมรุ่นไหนนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยว 47 นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมารีวิวให้ชมนะครับ ไม่มีครับ 522 ยังเป็นรถใหม่อยู่นะครับ 522 เนี่ยยังไม่มีออกมาเป็นมือสอง นะครับ เดี๋ยวผมพามาดู 36 แล้วก็ 34 ตัวราคาย่อมๆนะครับ มาดู 36 คันนี้ครับ สวยๆ พร้อมใช้นะครับ ดูนะครับ การเก็บงานรายละเอียด นะครับ รายละเอียดการเก็บงานเนี่ยเราไม่มีหมกเม็ดนะครับ ไม่มีย้อมแมว นะครับ ตรงนี้นะครับ พวกแป๊บสายไฮดรอลิก รถย้อมแมวดูไงครับ รถย้อมแมวคือทำแค่สี นะครับ แต่จุดอื่นๆ พวกลูกมงลูกหมากไม่ได้ทำมันนั้นเขาเรียกว่าย้อมแมวนะครับ แต่อย่างนี้นะครับคือ rebuild recheck ใหม่ทั้งระบบคือทำใหม่นะครับ รถถึงจะสภาพเก่า มีประกันหลังการขายครับอย่างนี้นะครับ ผมประกันให้เลยครับ 6 เดือนนะครับ ยังไงไม่พังแน่นอนนะครับ พี่กันหมายแตกพี่ไม่นี่นะลูกนะอยู่เฉยๆไว้ลูกนะครับ <laughs> 47 ราคาไหนครับ47 เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ รอสักก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น DT ครับ เป็น DT นะครับ ตัวนี้ 269,000 ครับ เดี๋ยวผมจัดโปรให้ นะครับ เดี๋ยวผมจัดโปรให้นะครับ ตัวนี้เช็คใหม่ทั้งระบบเปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่ให้แล้วครับ รถเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบนะครับ พวงมาลัยจะเป็น G-Rotor Power นะครับ แน่นๆเลยฮะ แน่นๆเลยนะครับ แน่นๆเลยแบบนี้นะครับ เสียงเครื่องดังเพราะอ่ะเบิ้ลเบิ้ลหน่อยลูกเบิ้ลเบิ้ลหน่อย เบิ้ลเบิ้ลดูก่อน โอเค นะครับ ตัวนี้ไมล์ชั่วโมง 2,562 ชั่วโมงงานนะครับ ยางได้ใหม่ทั้ง 4 เส้นครับ เช็คเก็บสีเก็บรายละเอียดใหม่นะครับ รุ่นนี้จะเป็นเสากลมนะครับ รถปีสุดท้ายของรุ่นเสากลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นปี 56 นะครับ คันนี้เป็นปี 56 ครับ รถสวยมาก นะครับ เนี่ยโซ่โครงโซ่ข้างแขนท้าย หางก็จะเป็นหางตาช้างครับ ผมค่อยๆแพนดูนะ บูทก็ยังบูทหางยังแน่น ๆ อยู่เลยครับ ตัวนี้ทำให้ใหม่หมดแล้วครับ ใครได้ไปก็คือ พร้อมใช้พร้อมลุยงานได้เลยนะครับสำหรับ 36 แรงม้า สีแบบเงาฉ่ำมากๆนะครับ สีเงาฉ่ำมากๆตัวนี้ รถมือสองครับแต่ว่า เหมือนรถใหม่ออกจากศูนย์เลยนะครับ รุ่นนี้เลิกผลิตแล้วนะครับ ก็มาผลิตเป็น 40 4228 แล้วตอนนี้นะครับ แต่พวกอะไหล่ยังใช้ด้วยกันครับ ไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะรถเลิกผลิตแล้วจะหาอะไหล่จากที่ไหนนะครับ เข้าศูนย์คูโบต้า อะไหล่มีชัวร์100%นะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่ถ้าเลือกใช้คูโบต้านะฮะพี่นาทีสตาร์ทเข้าจอดลูกไป สตาร์ทเข้าจอดแล้วเดี๋ยวพา FC ดู 34 ก่อนนะครับ คันนี้เปลี่ยนเดินหน้าถอยหลังใต้พวงมาลัยไหมครับ ตัวนี้นะครับ เดินหน้าถอยหลังข้างตัวครับพี่ ตัวนี้เดินหน้าถอยหลังข้างตัวนะครับส่วนถ้าอยากได้เป็นข้างพวงมาลัยนะครับแนะนำเป็นตัว SP ครับนี่ ตัว SP จะอยู่ตรงนี้ ตัว SP ผมยังไม่ได้เก็บสียังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับรถแค่1,400 ชั่วโมงคือรถเดิมนะครับเนี่ยรถไม่น้อยนะครับ เราก็เลยยังไม่ได้เก็บงาน ส่วนถ้าพี่ๆอยากจะเช็คเก็บงานแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเช็คเก็บงานตัวนี้จะอยู่ที่300,000นะครับ แต่ว่าถ้าเอาแบบเดิมๆแบบนี้นะครับเพียวๆแบบนี้279นะครับนี่อันนี้คือเกียร์เข้าข้างพวงมาลัยอันนี้คือตัว SP คันนี้ปี 58 นะครับ ตัวนี้คือรถเดิมสีเดิมถ้าใครชอบเดิมๆห้องคลัตช์เดิมครับ มีกึ่งไร่กึ่งนาบ้างแต่รถสวยนะ ยางก็พอใช้ครับทั้ง 4 เส้นนะครับ แต่ว่าที่สำคัญตรงนี้นะครับรถเดิมท้ายไม่เคยแกะเลยนะครับ เนี่ยรถ 10 กว่าปีซีลยังไม่รั่วเลยก็มีนะครับ แบบนี้อาทิเช่นคันนี้ครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ 279,000 สภาพนี้สำหรับ 36 SP รถ 1,440 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับนี่ฝากระโปรงจะมีบุบตรงนี้หน่อย นะครับอ่ะพี่นาทีโชว์หน่อยลูกโชว์หน่อย นะครับเผื่อมีคนสนใจตัว SP อยากได้เกียร์คอนะครับหรือเรียกอีกอย่างนึงเป็นเกียร์คอถ้าเปลี่ยนยางล่ะครับ ตัวนี้นะครับรวมเช็ครวมเปลี่ยนยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยพี่นะครับ เช็คให้ นะครับจบที่ 300,000ครับตัวนี้ 300,000ถ้วนนะครับ 300,000ถ้วนได้ยางใหม่ 4 เส้น รวมเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ พวกบูชสลักต่างๆนะครับ ระบบไฟก็คือเก็บเหมือนคันนี้เลยพี่นะครับ เก็บเหมือนคันนี้เลยนะครับ เก็บแบบนี้ครับ อันนี้คือเรามารีวิวใหม่นะครับ ถ้าพี่อยากได้ทำสีใหม่ผมก็ทำสีให้ใหม่นะครับ 300,000คือจบ นะครับ แต่ถ้าพี่ไม่ทำสีนะครับ เอาที่ 200,000 290,000ก็ได้ ถ้าไม่ทำสีนะครับ ถ้าไปสภาพสีเดิมอย่างนี้ เนี่ยครับ สวยครับเฟืองท้ายไม่หอนเกียร์คอครับตัวนี้นะครับ รุ่นนี้เป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเนี่ยพวกน็อตพวก mark ต่างๆเนี่ยไดชาร์จไดสตาร์ทยังเหมือนเดิม นะครับเซ็นเซอร์ยังเหมือนเดิมครับนี่ลูกหมากมาเดิมจากโรงงานเลยนะครับรถสวยมาก นะครับเนี่ยใครที่อยากได้รถสวยรถเดิมก็แนะนำเป็นคันนี้นะ3608 SP นะครับรุ่นนี้นะครับก็เทียบก็จะเป็นตัวสุดท้ายของ36แรงนะครับก่อนที่จะขึ้นมาเป็นพวกตัว4018แล้วนะครับถ้าใครอยากได้ไว้ใช้งานรุ่นนี้ก็เป็นตัว rare item นะหาค่อนข้างที่จะยากแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็จะมี40เข้ามาเยอะขอดูรถนวดข้าวครับไม่มีครับอ่ะพี่นาทีเข้าจอดลูกฝากระโปรงตรงนี้จะบุบหน่อยนะครับตรงนี้จะบุบหน่อยนะครับอ่ะใครสนใจพี่เสือบอกรถงามครับพี่เสือก็จัดเป็น36 SG กับทางร้านเราไปแล้วนะครับก็ นะครับถ้าอยากขยับรุ่นก็จัดได้นะพี่เสือนะครับถ้าอยากขยับรุ่น40มีหลายคันเลยพี่นะครับ40มีหลายคันเลยนะครับเดี๋ยวลูกค้า47รอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอรีวิวตัว34ให้ดูก่อน นะครับ คูโบต้าหน่อยครับอันนี้ก็คูโบต้านะครับอันนี้ก็ขับคูโบต้าอยู่ นะครับ40มีหลายคันครับ พี่นาทีไป34แรงหน่อยลูกมา34แรงหน่อยวันนี้คืนนี้ผู้ชมมาเยอะมากนะครับนี่40ตรงนี้เลยฮะ40ก็ ไม่ข้าม 350,000 นะ40 40 DT ก็เริ่มต้นที่299นะครับถ้าไม่ได้เก็บงานนะครับถ้า DT ถ้าเก็บงานก็ประมาณ 300,000 320,000 330,000ประมาณนี้อ่ะ มาดู34ครับ TT 3.50 มีครับพี่นะครับเดี๋ยวรอก่อน เนี่ยนิ่มไม่ต้องได้เผาหัวสตาร์ทเลยปกติรุ่นนี้ต้องได้เผาหัวสตาร์ทช่วยนะฮะอันนี้ไม่ต้องได้เผานะฮะสตาร์ทได้เลยนะครับสตาร์ทได้เลยนะฮะเหยียบ ดับเครื่อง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 แสดงว่าพี่ฟุกไป ล้างมาแล้วคลัตช์ติด อ่ะวิธีทำให้คลัตช์หลุดนะครับเนี่ย เวลาล้างน้ำเข้าคลัตช์เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะพี่นาทีมาเดี๋ยวป๊าป๊าขับให้ดูนะครับ ร้านอยู่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับคันนี้ 199,000ไม่เป็นไรลูกไม่ไหลยังไงก็ไม่ไหลเข้าเกียร์ไว้เข้าเกียร์ไว้เข้าเกียร์ไว้โอเคมาเดี๋ยวป้าขับให้ นะให้ดู แสดงว่าพี่ฟุกเอาไปล้างมันโดนน้ำเข้าห้องคลัตช์ครับอย่างเงี้ยถ้าน้ำเข้าห้องคลัตช์เนี่ยเราต้องเหยียบนะครับเราต้องล็อกคลัตช์ไว้นะคูโบต้าปกติต้องล็อก โอเคนะครับ หลุดแล้วก็ถือว่าไม่ได้ติดนะฮะไม่ได้ติดเพราะว่ากระชากหน่อยนึงก็หลุดแล้วฮะ เวลามันโดนน้ำโดนอะไรอย่าพยายามอย่าไปฉีดน้ำตรงที่ห้องคลัตช์ครับเพราะว่า ห้องคลัตช์มันจะเป็นผ้าคาร์บอนผสมนะครับผ้าคาร์บอนผสมแล้วทีเนี้ยผ้าคาร์บอนเวลามันไปถูกกับหน้าเหล็กหน้าสัมผัสเหมือนคันนี้รถมันไม่เคยตัดท่อน นะครับ L3408 ครับ34แรงม้าสีสันสวยๆเลยครับ47รอสักครู่นะครับ47รอสักครู่เดี๋ยวผมต่อจากตัวนี้ให้เลยนะครับมีลูกค้า FC ถามหา47กันมาเยอะ199,000ครับ MU49 มีครับ โอ้สีสวยมากๆนะครับตัวนี้ สีสวยมากๆฝุ่นฟุ้งเลยนะครับตัวนี้ได้หางตัดหญ้าใหม่นะครับหางตัดหญ้าใหม่จะเป็นของ ค่ายสยามสโตล่านะครับ นี่ ยอยจะเป็นยอยแบบ slip clutch นะครับยอยแบบ slip clutch เวลา โดนหินโดนอะไรมันจะไม่มาสะเทือนถึงชุด เสื้อเกียร์ชุด PTO ด้านหลัง นะครับสีสวยมากครับตัวนี้นะครับนี่เก็บงานให้พร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับหรือว่าอยากเปลี่ยนเป็นผานพวนก็ได้นะครับเปลี่ยนจากหางตัดหญ้าเป็นหางพวนก็ได้ครับ 199,000 ครับตัวนี้นะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบ รถปี 52นะครับ มีนิวฮอลแลนด์ TT 3.50 ครับพี่นะครับมีนิวฮอลแลนด์ TT 3.50 ไปนาทีเข้าจอดลูกไปเข้าจอดเลย นะครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้ด้วยนะครับ50 SP มีครับ50 SP มีนะครับนาทีลูก จอดลูกไป นะครับเดี๋ยวเรามาดู47อ่ะ47ก็มี2รุ่นนะครับมี DT กับ SP นะครับอ่ะ ไลฟ์ที่แล้วเดี๋ยวขออธิบายคำว่า DT กับ SP ก่อนสำหรับมือใหม่ นะครับสำหรับคนที่กำลังจะเล่นรถกำลังที่จะหารถ อ่ะมันทำไมเป็น47เหมือนกันนะครับสองตัวนี้ทำไมเป็น47เหมือนกันนะครับอธิบายให้ฟังหน่อยนะครับอ่ะ มันผลิตกันคนละปีพี่นะครับตัวเสากลมเนี่ยตัว DT ที่มันเป็นชื่อว่า L4708 เฉยๆเนี่ยตัวนี้มันผลิตตั้งแต่ปี54ไปจนถึงประมาณ ปี57นะครับส่วน SP เนี่ยมันจะเริ่มผลิตตั้งแต่ปี57นะครับไปจนถึงปีสุดท้ายก็จะเป็นปี660เลยนะครับรุ่นสุดท้ายๆเลยก็จะเป็นปี60เลยอะไรประมาณนี้ นะครับความแตกต่างไม่มีอะไรที่แตกต่างครับนอกจาก เสาหลังคาที่เป็นเสาเหลี่ยมนะครับแล้วก็ ตรงนี้ครับถ้าใครไม่สังเกตจริงๆยังไม่รู้นะครับนี่เลยนะครับก้านจับพวงมาลัยถ้า47 SP ก้านมันจะจับแล้วมันจะกระชับมือหน่อยนะครับมันจะกระชับมือแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า47 SP นะครับแต่ว่าราคาก็ ไม่ต่างกันมากนะครับไม่ต่างกันมากเหมือน47 DT เนี่ยตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่ 369,000 ใครสนใจทักบ้านเขียวมา ผมมีโปรลดราคาให้ ผมมีโปรลดราคาให้ ออกได้ไหมลูก คันนี้ออกได้ไหมไปเดี๋ยวให้พี่นาทีขับ ให้ชมนะครับ นี่ 40 มีนะครับ ใครที่ถามหา 40 เหมือนตัวนี้ก็ 329,000 มีนะครับ หรือว่า 40 SP ก็ 349,000 ก็มีนะครับ เดี๋ยว 50 สักครู่นะครับ 50 SP สักครู่นะ ผมมี 2 คันครับ 50 SP สักครู่นะครับ 50 SP New Holland MU 49ครับนะ MU 49อยู่ตรงนั้นครับ MU 49ก็มี MU 57ก็มีครับ วันนี้ FC มาถามหลายท่านมากนะครับ อาจจะตอบไม่ทันก็ ตอบให้ตามคิวนะครับ เนี่ยครับ เฟืองท้ายเงียบมากๆนะครับ ตัวนี้เฟืองท้ายเงียบมากๆคือเฟืองท้ายไม่หอนนะครับเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยนะครับ คือเฟืองท้ายไม่หอน นะครับ เฟืองเพลาไม่ดัง ระบบไฟติดไหมลูก แต่ติดไหม แต่โดนน้ำอ่ะเดี๋ยวเช็คให้ระบบแต่นะครับ ไม่เป็นไร นะครับ ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิมครับรถวิวรถเก็บงานนะครับ แป๊บสายไฮดรอลิกเราเก็บให้ใหม่ นะครับ แป๊บสายไฮดรอลิกอัดให้ใหม่เลยพวกนี้นะครับ มีการเสื่อมสภาพมานะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวนะครับนี่ AC ปั๊ม นี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อันนี้คือเรียกว่า AC ปั๊มเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ ชุดกรองนะครับ ชุดกรองน้ำมันโซล่าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับคานหน้าถอดรื้อเช็คใหม่ครับยางตัวนี้ได้ใหม่ทั้ง4เส้น พี่ๆท่านใดได้ไปนะ ราคานี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้ม นะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ แบบนี้เลยนะครับ 369,000ครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม นะครับ 369,000 เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมได้อุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลัง ตัดสดนะครับ ทุกคันขายเป็นเงินสดเด้อนะครับ ผ่อนได้เฉพาะยันมา นะครับ ไม่มีผ่อนไม่มีดาวนะครับ เผื่อบางท่านถามแล้วไอ้แล้วส่งยังไงผ่อนเท่าไหร่นะฮะไม่มีผ่อนไม่มีดาวนะครับ เหมือนอย่างนี้รถมันเกินปีจัดแล้ว แต่ถามว่านะครับมีไฟแนนซ์ให้ไหมนะครับ อยากจัดนะครับ ก็วางดาวสูงหน่อยครับ ก็ประมาณ 40% นะครับ ไปผ่อนอีกทีเป็น 4 เดือนได้ประมาณนี้นะครับอ่ะพี่นาทีลูกเข้าจอดมาเข้าจอดเดี๋ยวไปขับคันอื่นให้เพื่อนๆได้ชมกันบ้าง นะครับไปขับคันอื่นให้เพื่อนๆได้ชมกันบ้าง มี52ไหมครับ5218ไม่มีครับ เป็นรถมือสองนะครับที่นี่นะครับอย่าพยายามอย่าเพิ่งถามหารถพวกปีใหม่ๆ552 4 4228นะครับ อย่างเงี้ยมันยังไม่ออกมาเป็นมือสองนะครับ นี่เลยนะครับ ใครรอ50 SP ครับยังอยู่ไหมครับใครรอ50 SP ยังอยู่ไหมอ่ะมาดูอีกหนึ่งคันนะครับ 47P ว่าเสียงมันจะต่างกับตัวนี้ไหมนะครับ